นาทีนี้ถ้าจะพูดถึงย่านที่ฮอตที่สุดในเกาหลีคงหนีไม่พ้นย่านนี้แน่ๆซองซู มาที่เดียวเก็บครบทั้งกินเที่ยวช็อป พอสอเกามารวมกันอยู่ที่นี่หมดแล้ว แบรนด์ดังๆมาเปิดเพียบเดินเล่นได้ทั้งวัน และนี่คือ ห้า สิ่งที่ต้องทำถ้ามาเที่ยวซองซู หนึ่ง ช็อปสินค้าแฟชั่นราคาดีๆ มีทั้ง Human Made แบรนด์ดังจากญี่ปุ่น Gentle Monster แว่นตาร้านดังที่สายแฟร์ทุกคนต้องมี เอมิสก็มีของให้เลือกแบบครบทุกสีทุกไซส์ หรือถ้าใครอยากได้ของเซลล์ที่นี่ก็มีเหมือนกัน ราคาคือน่ารักมากช็อปเพลินเลยอะสองช็อปเครื่องสำอางและสกินแคร์ที่ Olive Young in ซองซู สาขานี้เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุด มีของให้เลือกช็อปเยอะจะของผู้หญิงหรือของผู้ชายก็มีครบ แล้วราคาคือจึ้งเกินถูกกว่าที่ไทยเยอะเลย สาม แวะมากินของอร่อยได้ทั้งคาวและหวาน ถ้าใครชอบอาหารเกาหลีต้องมาร้านนี้ เป็น feel อาจุม่าทำให้กินรสชาติแบบต้นตำรับแท้ๆ แต่ถ้าใครเป็นสายหวานแวะมานี่เลย ทาร์ตไข่ร้านดัง แป้งมีความกรอบและเค็มเล็กน้อย ไส้ก็หวานกำลังดี และต่อด้วยแวะซื้อนูกัตคุกกี้ที่ร้านนี้เพื่อนคนเกาหลีแนะนำมาอร่อยมากๆ สี่ มาเรียนเต้นที่ One Million Dance Studio โรงเรียนสอนเต้นที่ดังที่สุดในเกาหลี ที่นี่มีหลายคลาสให้เลือกตั้งแต่ beginner ไปจนถึง advanced จะมือใหม่หรืออยากเรียนจริงจังก็มาได้หมด ห้า Cafe hopping ย่านนี้มีคาเฟ่เยอะมาก แต่ที่เราแวะจะเป็นร้านนี้ ขนมดีมาก photogenic สุดๆ ที่สำคัญคืออร่อยด้วย ยังไงถ้าใครจะมาเที่ยวเกาหลีต้องรีบปักหมุดย่านนี้ไว้นะ ถือว่าเป็นอีกย่านที่ห้ามพลาดเลย